มากๆจะบอกว่าวันนี้นะคะแฮชแท็กของงานเราต้องขึ้นเทรนด์แล้ว อย่าลืมติดแฮชแท็กของงานเรารวมถึงตอน
สวัสดีครับจิมมี่นะครับ
จิมมี่ซี อันนี้เป็นครั้งแรกที่ดิฉันทำงานให้กับด้อมคุณ เราเคยสัมภาษณ์กันมาแบบฐานะนักข่าวและศิลปิน รอบนี้คือในฐานะพิธีกรที่มาทำงานให้ด้อมนี้ ฉันไปถามด้อมนี้หลาย ๆ คนหลาย ๆ ด้อมว่าเอ๊ะด้อมนี้เขาอยู่กันอย่างไร จะบอกว่าเสียงกรี๊ดเมื่อสักครู่นี้โพแฟนอะเยอะมากเลย
ไม่จริง
ยังไงมันมันเป็นยังไง
ไม่จริง มาหมี่เยอะ
มันมีเยอะ
มันมีเยอะแน่นอน
มันมีเยอะ
ไม่มันจะเป็นอย่างนี้ บอกว่าเขาจะบอกว่าเนี่ยพี่อะเป็นมัมหมี่จุดๆๆแต่ว่าอีกคนนึงอ่ะพี่เป็นโพแฟน ถ้าคิดว่าไงกับข่าวนี้อยากแก้ข่าวอะไรพี่ไม่ได้พี่เขียนข่าวให้
ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่รับแต่มัมหมี่อ่ะ
โอ๊ย
ได้ไหม ไม่ได้
แต่มีคนบอกว่าไม่รับมัมหมี่แล้วหรอ
อะไรนะครับ
รับยังรับมัมหมี่เข้าด้อมอยู่ไหม
รับอยู
ผมว่าผม่ว่าได้หมด
อ้าวนี่พี่สาวก็ยังมี
ผมว่าได้หมด
วันนี้มีทั้งแบบพี่สาวมัมหมี่มีโพแฟนก็แล้วแต่เยอะ
ไม่เอางี้ พี่อยากเป็นอะไรครับ
ๆพี่อยากเป็นอาจารย์ใหญ่ พี่สไปอยากเป็นอาจารย์ใหญ่มากฉันอยากเป็นอาจารย์ใหญ่แต่หยอกหยอกหยอกอยากบอกว่าอยากอยากแบบถ้าจะบอกจริง ๆ อยากเป็นอะไรหรอ คือคงอยากเป็นเดย์ให้หมอกมาดูแล
เราไม่อยากเป็นหมอกไปดูแลเดย์บ้างเหรอ
อุ้ย คือพี่ไม่รู้แหละว่าหมอกหรือเดย์ต้องดูแลใคร แต่มั่นใจว่าผิวพี่พี่ให้โปรเมดค่ะ
อันนา
เก่งปะเก่งจะบอกคือจะบอกตรงนี้ว่าโปรเมดนี่คือแบบแบรนด์เวชสำอางของไทยที่อยู่คู่คนไทยมานานมากๆนะ ที่อยู่คู่คนไทยมานานมากๆแบบว่ากับผิวคนไทยเนี่ยคือถูกออกแบบมาแบบวันนี้เออพวกคุณทำงานก็หนักคงต้องถามแล้วว่าแบบดูแลตัวเองไงในช่วงนี้ครับ
ครับ
เอ่อที่ขาดไม่ได้เลยนะครับคือการทาครีมกันแดดเพราะว่ามันจะช่วยป้องกันรังสี ยู วี
อ่าฮะ
อย่างที่สองคือต้องนอนพักผ่อนเยอะๆกินน้ำเยอะๆแล้วก็ไปหาคุณหมอครับผม
อืม
ทำไมต้องมาหาหมอทุกวันเราก็ไม่ได้ป่วย
เพื่อเพื่อมีอาการ
เพื่อเพื่ออะไรเพื่ออะไรเพื่ออะไร
เพื่อมีอาการที่แบบต้องต้องหา
หรือว่าเราแกล้งป่วย
อะไรนะ
ไม่
แก้ป่วย
ไม่แกล้งป่วยไม่แกล้งป่วยป่วยจริงป่วยจริง
อ่านะฮะก็คือแบบว่าแล้วฮิวใจยังไงล่ะเวลาแบบว่าทำงานหนักๆแบบนี้เวลาแบบว่าอ่ะผิวเรามีแบบสิ่งที่ดูแลได้แล้วเรื่องของข้างในฮิวใจยังไงเวลาต้องทำงานหนักๆอืม
ข้างในเหรอครับ ก็มีคนปรึกษาอยู่แล้วข้างๆแล้วก็ไม่บางทีเราอาจจะแบบ
ขิง เขาทำไมขิงกันอย่างนี้อ่ะ เออเอาไม่ได้ขิงไม่ได้ขิง
เดี๋ยวจบงานผมจะถามพี่ว่าสรุปแล้วพี่อยากเป็นโพไหน
ว่า ได้ เราคือจากตอนที่เราสัมภาษณ์กันเรามีเรามีแบบ position นักข่าวแต่รอบนี้เดี๋ยวพี่จะบอกได้ว่าเราจะอยู่โพลไหนแต่ละคนเลยไหม
โอเค ได้ ได้แต่ถ้าไม่สะดวกบอกนี้เดี๋ยวบอกหลังเวทีนะ
ได้เลย
ว้า ประกาศไปเลยปะล่ะเอออ่ะอ่ะอ่ะฮิวใจยังไงฮิวใจยังไง
อ่ะต่อ
ก็อาจจะไป
มีคนปรึกษามีคนได้แบบว่าคอยปรึกษาก็แบบฮิวใจได้แล้วมีแล้วกิจกรรมอ่ะ
ผมว่า ถ้ากิจกรรมผมส่วนใหญ่น่าจะเป็นการออกกำลังกาย outdoor ซะส่วนใหญ่
เอาดอ
ก็ถ้าถ้าหลักๆเลยที่ไปกับเฮียจิมบ่อยก็คือ wakeboard
อืม
wakeboard แล้วก็
อืม
กิจกรรมต่อไปน่าจะเป็นผมว่าพวกวิ่ง
อ่าฮะ
วิ่งแล้วก็ว่ายน้ำครับผมน่าจะเป็นกิจกรรมหลัก
อืม แต่การ outdoor ในช่วงเนี้ยในพอตอนนี้และฤดูเนี้ยมันร้อนมาก
ๆใช่ ใช่
มันร้อนมาก
เราถึงต้องมี Provamed มาดูแลไงครับ
โอ้
เนี่ย
อ่ะปรบมือสิจ้าเธอเออแล้วเราล่ะแล้วเราล่ะ
เอาเรื่องดูแลตัวเองก่อนใช่ไหม
แบบว่า เออดูแลตัวเองก่อน
ดูแลตัวเองก็คือกินอาหารดีๆครับพักผ่อนให้เพียงพอแล้วก็ผมเคยผมผมเน้นย้ำอยู่กับทุกคนตลอดว่าเรื่องการหลบแดดเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆมากที่สุดในการดูแลตัวเองของผมเลยก็ได้แต่ว่าถ้าคุณหลบแดดไม่ได้ก็อย่าลืมทาครีมกันแดด
ครับ อืม อืม ครับ อืม อ่าถูกต้องถูกต้อง
ถึงแม้ว่าถึงแม้ว่าถึงแม้ว่าคุณไม่ได้ไปเจอแดดก็ตามคุณก็ต้องทาครีมกันแดดอยู่ดี
อืม นี่จะบอกว่าอย่างเงี้ยก็คือแบบว่าทำลายผิวเราเหมือนกันนะเราก็เลยต้องทาครีมกันแดดเหมือนกันอ่า
ใช่ เพราะว่าบางทีรังสี ยู วี มันก็เข้ามาใน indoor ได้เหมือนกัน
ใช่ใช่แล้ววันนี้พี่เลยจะขออนุญาตขยับ
ไม่ได้ออกกำลังกายเจอแดดอยู่แล้วแต่ว่ากิจกรรมที่ช่วงนี้ผมบ่อยเลยก็คือไปต่างประเทศบ่อยมากช่วงนี้ไปต่างประเทศบ่อยมากแล้วคือต่างประเทศเนี่ยเป็นสิ่งที่หลบแดดไม่ได้เลยจริงๆครับก็เลยต้องมีผลิตภัณฑ์ตัวใดสักตัวหนึ่งที่เอาไว้หลบแดด
อืม อ่า อืม อืม
ใช่หรือว่ากันแดดเป็นผมมาพกร่มเป็นประจำอยู่แล้วร่มนี่คือเป็นแบบเขาเรียกว่า
อืม item อีกหนึ่งของคุณ
เออเขาเรียกว่าเป็น
item ข้างกาย
อ่า
เป็นอวัยวะที่สามสิบสามของผม
คือต้องมีร่ม
ใช่ร่มคืออวัยวะที่สามสิบสามของผมต้องมีติดตัวอยู่แล้วแล้วก็ที่สำคัญก็คือต้องมีกันแดดซึ่งกันแดดที่ผมจะใช้เนี่ยที่จริงที่จริงอ่ะบอกทุกคนเลยว่าจะใช้ตัวไหนก็ได้แต่ว่าขอให้พวกคุณใช้แล้วใช้อย่างสม่ำเสมอ
อืม อืม ค่ะ อ่า
ใช่ส่วนตัวผมเป็นต้องเป็นกันแดดที่ทา
ก็คืออยู่ในตัวนี้ของเราในผลิตภัณฑ์ของเราเลยไม่วอกนะฮะรับประทานไม่ได้นะคะเราใช้ภายนอกนะฮะ
แล้วพอเท่านั้นยังไม่พอนะคะแล้วเพราะว่าเขาเติมเข้าไปเนี่ยพอเวลาเราใช้ใช่ไหมคะเขาจะกลายเป็นอาหารที่ดีหรือที่เราเรียกว่าพรีไบโอติกให้กับจุลินทรีย์ที่ดีบนหน้า
ค่ะค่ะ ค่ะ อ๋อ
เพราะฉะนั้นจากที่ที่จะเล่าให้ฟังนะคะว่าหน้าเราเนี่ยเวลาเราใช้พวกครีมสิวหรืออะไรที่เป็นนานๆมันก็เกิดการ
ค่ะ ค่ะ
นึกถึงโดรน
คืออะไรอะคะ
อ่าตัวเองลองนึกถึงตัวโดรนที่เราใช้ในการถ่ายภาพ
ที่บินอ๋ออยู่ข้างบน
อ่าที่บิน ลักษณะเดียวกันเลยค่ะ เพราะว่าตัวโดรนเนี่ยเวลาที่เขาใช้ในการถ่ายภาพเขาจะมีความแม่นยำก็คือในการเก็บภาพเก็บรายละเอียด
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นสาร whitening โดรนที่เราใส่เข้าไปอะค่ะเขาก็จะเขาเรียกว่ามีความแม่นยำกับ
อืม
target ไว้
อืม
ในเซลล์เราอะค่ะเขาก็จะเรียกว่า melanocyte
อืม
ก็คือเป็นเซลล์ก็คือเป็นเซลล์
คงจะต้องส่งต่อความแบบประโย แล้วก็ส่งต่อแบบว่าเทคนิคดีๆให้กับแฟนๆของด้อมนี้ เวลาเราได้เจอแฟนๆเนาะรอบหน้าเราอาจจะแบบว่าอุ้ยแฟนๆเราดูแบบดูดีขึ้นดูเปลี่ยนไปดูอะไรอย่างนี้พี่จอยเชิญได้เลยค่ะ
ค่ะก็อยากจะฝากตัว Provamed Pro Balance นะคะเพราะว่าอยากจะบอกว่าเป็นตัวเซรั่มกันแดดที่เขาคิดมาแล้วเนี่ยดีจริงๆ เพราะว่าเหมาะมากๆสำหรับคนที่เป็นผิวสิวผิวมันแล้วก็ผิวแพ้ง่ายเพราะว่าอยากจะแจ้งว่าคือไอตัวกันแดดเนี่ยคนที่เป็นสิวอาจจะหาตัวกันแดดยากหน่อย
อืม ค่ะ
เพราะว่าตัวเคมีหรืออะไรก็ตามแต่ข้างในมันสามารถกระตุ้นให้เกิดสิวได้หมดเลย
อืม
เพราะฉะนั้นตัว Power Made Pro Balance เนี่ยเขาคิดมาแล้วว่า
ค่ะ
ผิวสิวผิวมันผิวแพ้ง่ายควรจะใช้อะไร
ผิวสิวเออเชิญชวนไหมเราเชิญชวนเราเชิญชวนมันจะมีความเขินๆเนาะเวลาเชิญชวนคนเขาด้อมอย่างเงี้ยเอออาซีก็ได้อาซี
ก็อยากให้พี่จอยเข้ามาเป็นมัมหมี่ของพวกเรา มัมหมี่ดีไหม
มามีดีไหม
มัมหมี่
มามีมามี
นี่ให้เป็นอะไรดีคะ
เป็นพี่สาวได้เป็นมามีได
อ่ะพี่สาวได้พี่สาวได้ไม่ติด
้ ไม่ตีแต่ว่าถ้าจะบอกว่าแบบพี่จอยจะเข้ามาเป็นโปรแฟนตอนนี้คิวยาวมาก
แม่ยังว่างอยู่
โทรไหมมัมมี่คือยังได้อยู่นะคะขอบคุณพี่จอยมากๆค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
พ่อ
แบบนี้ก็ต้องมีโพลลูกแล้วใช่ไหม
ว้ายตายแล้วตายแล้วตายแล้วเป็นความน่าตกใจเหมือนกันฉันเพิ่งมาเคยทำงานด้อมนี้ด้อมนี้ของแรกนะยังไงครับ
ก็ผมว่าสำหรับคนผิวผิวแพ้ง่ายแล้วกันสำหรับแบบคนที่กำลังหามองหาแบบผลิตภัณฑ์ที่เป็นเวชสำอางด้วยก็ผมก็อยากแนะนำตัวเมดครับ
ครับ อืม นี่เอาเป็นว่าเมื่อสักครู่นี้เราได้ความรู้ดีๆนะคะรวมถึงการการันตีการันตีแล้วว่าผลิตภัณฑ์ของเราดีจริงๆนะคะในช่วงต่อไปขออนุญาตอ่ะต่อมาซีจับฉลากซีว่าคุณจะได้อะไรเขาเป็นไรแล้วคุณจะเป็นอะไรดีซีในเอ่อสลากของคุณเขียนว่า
ได้ครับ แก้มครับ
แก้มไหล่กับแก้มคืออะไรกับเกมนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนี่คือเกม balance ผิว balance ใจค่ะทั้งคู่จับสลากเรียบร้อยแล้วนะคะอวัยวะที่คุณจับมาจะเป็นอวัยวะที่คุณจะต้องใช้ประคองลูกของ Provamed ค่ะคุณได้ไหล่อีกท่านหนึ่งได้แก้มการ balance คือการ balance เนี่ยคือมันอาจจะอยู่ตรงนี้พี่ไม่บังแล้วนะพี่ไม่บังนะเอาเป็นว่าจิมมี่พร้อม
พร้อมครับ
ซีพร้อม
พร้อมครับ
และนี่คือ balance ผิว balance ใจกับ Provamed สามสองหนึ่งเริ่มส่งเสียงส่งเสียงอุ้ยตกเริ่มใหม่นะตกเริ่มใหม่นะเออเออเออเริ่มใหม่ค่ะเริ่มใหม่ค่ะเริ่มใหม่ค่ะไปเอาใหม่ค่ะไปเอาใหม่เลยค่ะ อย่าลืมติดแฮชแท็กให้เรา กิจกรรมดีๆแบบนี้ที่สุด Exclusive ที่โปรเมทเท่านั้น คนหนึ่งไหลคนหนึ่ง หนึ่งลูก ต้องได้ทั้งหมดห้าลูกนะคะ มาแล้วแกลูกน่ารักมาก ฝั่งฝั่งซ้ายมือฝั่งซ้ายมือเธอต้องถ่ายรูปให้ดีนะเธอถ่ายรูปให้หล่อๆเลยนะเธอถ่ายรูปให้ดีเลยนะเดี๋ยวติดแฮชแท็กให้เรานะ ดีมากนะคะ อย่างที่บอกไปถ้าเห็นสองหนุ่ม balance ได้ดีแบบนี้นะคะกรุณาแบบบอกเลยว่าเรายังมีผลิตภัณฑ์นะคะที่ป้องกันผิวสุดที่เรียกว่าสุดจริงๆนะคะนี่คือกันแดดเวชสำอางอย่างโปรวาเมดนะคะโปรบาลานซ์ ยู วี Ultra Serum เอส พี เอฟ ห้าสิบบวก พี เอ บวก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 นะคะบอกเลยว่านี่ก็ balance ได้ดีเหมือนกันนี่ balance ได้ดีสมสมชื่อโปรวาเมดของเราเลยอ่ะเธออย่าหล่นนะอย่าหล่นนะ ลูกลูก ครบเรียบร้อย
ตัวที่ดีและไม่ดี
ค่ะ
ต้องอยู่ในสมดุลที่พอเหมาะก็คืออยู่ใน balance ที่ที่ถูกต้อง
อ่า
ครับผิวเราถึงจะได้สุขภาพดี
อ่ากิจกรรมเมื่อสักครู่นี้เข้าใจคำว่า balance ขึ้นไหมครับพี่ซี
เข้าใจครับเข้าใจครับ
อืมเป็นยังไงบ้าง
ก็ผมว่ามันมันเกี่ยวกับการทาผิวด้วยซึ่งอย่างครีมกันแดดเนี่ยมันก็ต้องสม่ำเสมอ
อืม อ่า
อันนี้ก็เรียกว่า balance นะครับ
นี่นะ เอาเป็นว่าผู้แพ้ จะรู้สึกเขินมากกว่าผู้ชนะ และผู้แพ้เออบางทีอาจจะรู้สึกแบบทั้งเขินทั้งอายนิดหน่อยอะไรอย่างนี้เราจะอาผู้แพ้เราจะให้เต้นยายแลม
เต้นยังไงสาธิต
ยายแลมมาตอนสาวๆ ได้ไหมเต้นยายแลม
ได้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 
หยอกหยอกหยอกนะฮะเราไม่เต้นยายแลมตรงนี้กันนะคะเอาเป็นว่าพร้อมที่ พี่ว่าต้องใกล้กว่านี้เพราะนี่คือมองผิวเราสิ มองผิวเราสิอุ้ย ยังไง ไม่มีใครอยากเต้นยายแลมเหรอ ฉันมองไม่เห็นหน้าซีนะถ้าซีหลุดบอกพี่นะตอนนี้ฉันมองหน้าจิมมี่ได้เพลินมาก ยังไงอ้ายจิมมี่ทำน่ารักมาก คุณพระ คุณพระ อกอีแป้นจะแตก ขอขอบคุณโปรเมดมากๆอุ้ยอุ้ยโอ๊ย
อ้าวเฮ้ยเขาไม่ให้จิ้มเขาไม่ให้จิ้ม
ยายแลมเอ๊ะไม่ได้บอกแต่แบบอ่ะผู้แพ้นะคะน้องซีค่ะ ดังกว่านี้ดังกว่านี้ดังกว่านี้ กับแฟนๆทุกๆท่านแฟนๆของ ProvamedxJimmySea ทุกๆคนนะคะทุกๆกล้องพี่ๆสื่อมวลชนนะคะเชิญซูมเข้ามาที่ใบหน้าได้เลยอุ้ย เฮ้ยมีการแบบว่า เออ แปะหัวใจเอาไว้ก่อนแล้วก็สติกเกอร์ก็มีเยอะแยะแต่แปะหัวใจนะ ก็เลือกแปะหัวใจอะแกแกเข้าใจปะล่ะเออนะนี่เฮ้ยเขาดูรักกันมากนะหมายถึงว่าแบบก็ไม่เลือกแกเพราะว่าแบบเลือกสติกเกอร์น่ารักเออ อ่ะแปะตรงไหนได้อีกอืม
เฮียมีสิวตรงเนี้ย
นี่นะคะอ่ะสีเหลือง น่ารักมาก อย่าลืมติดแฮชแท็กให้เรานะคะแฟนๆค่ะ อันนี้มองให้กล้องหน่อยมองให้กล้องยังไม่หมดเท่านี้ไปต่อให้สุด มาเลยค่ะ จะบอกว่าเมื่อสักครู่เนี้ยฝั่งนี้เราจะเห็นหน้าจิมมี่แล้วดีมากตอนที่น้องแบบ เอาอย่างนี้เมื่อสักครู่นี้คุณหันหน้าเข้าหากันคนที่ได้กำไรที่สุดคงจะเป็นตรงนี้ที่มองเห็นทั้งสองคนและต้องบอกว่าปรบมือให้ตัวเองจริงๆนะคะที่ทำกิจกรรมกับเรามารวมสามสองหนึ่งไป แชะแชะแชะเฮ้ยหล่อมากขออนุญาตขยับมาจากฝั่งนี้ฝั่งนี้เตรียมกล้องให้ดีเห็นทั้งเสียงให้กับจิมมี่ซี ได้เลยนะคะนี่เป็นการปกป้องผิวได้แบบคูณสามทั้งกันแดดลดสิวและปรับผิวให้ balance ค่ะและยังช่วยนะคะในการป้องกันผิวจากแสงแดดทั้ง ยู วี เอ และ ยู วี บี ค่ะโดยจะไม่ทำให้หน้าวอกนะคะและก็ทำให้หน้าไม่เป็นคราบค่ะกิจกรรมตรงนี้ที่ปล่อยตั้งแต่ปล่อย artwork ตั้งแต่ปล่อยอีเวนต์ไปคือจะบอกเป็นกระแสมากๆ และแฟนๆอยากได้รับสิทธิ์อย่างแบบนี้รวมถึงแบบว่าเป็น Talk of the Town จริงๆเพราะแฟนๆในด้อมคุณเนี่ยแบบอยากมาเคลียร์ตารางคิวคือเมื่อกี้แอบไปอ่านแบบในแฮชแท็กบอกว่าวันนี้ลางานมาก็ก็มีแบบแลกเวรมาก็มีนะคะ และช่วงนี้ดีใจหน่อยก็เออน้องๆนะคะก็เอาปิดเทอมบ้างรู้สึกอย่างไรในความรู้สึกวันนี้ wrap up ให้พี่ฟังหน่อยอาชิมี่
ครับก็อันดับแรกเลยขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่มาหาพวกเราสองคนวันนี้นะครับก็เอ่อเดินทางกลับบ้านอย่างปลอดภัยนะครับแล้วก็ไว้เจอกันโอกาสหน้านะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือขอฝากแบรนด์
ค่ะ โอ้
ProvamedxJimmySea ไว้ในอ้อมใจทุกคนด้วยนะครับ
จิมมี่ค่ะ ซีค่ะ
ผมก็ดีใจมากครับ แล้วก็คือได้มีการเล่นกิจกรรมก็รู้สึกว่า
ครับ อืม
สนุกสนานเลยครับแล้วก็
อืม
คือแฟนๆ น่าจะมาจากหลายที่เลยก็
ใช่ไหม
thank you for coming and I hope to see you again in next event and hope you enjoy in this event today. Okay.
You enjoy?
Of course คือวันนี้ต้อง enjoy แน่ๆ บอกเลยว่า enjoy นะคะ มีความสุข Cheer up thank you so much นะคะ เอาเป็นว่านะคะภาพสวยหรือยังขยับตามอันเตอตามมือตามมือพี่พี่ช่างกล้อง ขยับตามมือพี่พี่ช่างกล้องนะคะ ค่อยๆนะคะ หายใจลึกๆ เป็นลมหายใจเดียวกันและสาม สอง หนึ่ง สาม สอง หนึ่งปอวาเบ ขอขอบพระคุณมากๆค่ะ ขอบคุณจิมมี่ซีค่ะ เชิญจิมมี่พี่จิมมี่พี่ซีนะคะ เดี๋ยวเรามาปิดเวทีตรงนี้กันสุดท้ายแล้ว มาเราจะมาฝากผลงานแล้วก็ปิดเวทีอย่างที่บอกกันอย่างที่บอกไปว่าเวทีของเราในงานอีเวนต์เปิดอย่างประทับใจ และต้องปิดอย่างสุขใจจริงๆ สุดท้ายขอให้คุณทั้งสองคนฝากผลงานสักนิดนึงว่าจะติดตามผลงานทั้งปีนี้มีอะไรให้เราติดตามบ้าง หรืออยากบอกอะไรกับแฟนๆเชิญพี่จิมมี่ค่ะ
ก็ฝากผลงานนะครับที่เรากำลังจะถึงนี้นะครับคอนเสิร์ต แอล โอ แอล The Love Pirate นะครับวันที่
อื ม
สิบแปด สิบเก้า พฤษภาคมนี้นะครับก็ขอฝากด้วยนะครับแล้วก็ตอนนี้มีละคร
ค่ะ
on air อยู่ชื่อเสือรุ่นพลอยนะครับแล้วก็ผลงานอื่นๆของผมกับซีแล้วก็นักแสดงท่านอื่นก็สามารถติดตามได้ทาง
ค่ะ
จี เอ็ม เอ็ม ที วี ครับ
ขอขอบพระคุณจิมมี่ค่ะปรบมือ ซีครับเชิญครับ
ครับก็มีคอนเสิร์ต แอล แอล อย่างที่เฮียจินพูดไป แล้วก็มี The Trainee ผิดทางนี้เป็นพี่ไปได้ไหม
อืม
น่าจะ on ช่วงใกล้ๆนี้ครับ
ค่ะ
ใกล้ๆครับ
ค่ะ
แล้วก็ fan meet อื่นๆ ก็ฝากทุกคนติดตามกันด้วยนะครับ ก็จะสามารถอัปเดตได้ทาง
ค่ะ
จี เอ็ม เอ็ม ที วี ใน Instagram นะครับ
เอาเป็นว่าวันนี้อย่างที่บอกไปปิดอย่างสุขใจจริงๆ แต่ว่าเดี๋ยวน้องจะมี
แบรนด์ Promed มากๆนะครับที่ให้เกียรติเราสองคนมาร่วมงานนี้นะครับเป็นงานที่น่ารักมากๆแล้วก็เป็นงานที่ได้มาเจอแฟนคลับทุกๆคนเลยก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่มาหานะครับแล้วก็สุดท้ายแล้วก็ขอฝากด้วยนะครับแบรนด์
ครับ
Promed นะครับก็เป็นแบรนด์ที่ อยู่มานานอยู่คู่กับคนไทยมานานเป็นสิบปีแล้วนะครับผมก็ขอฝากด้วยนะครับ
ใช่ครับ ขอขอบพระคุณครับพี่ซีครับ
ก็ขอขอบคุณทางโปรเมดนะครับ ที่ให้เราสองคนเนี่ยได้มาร่วมงาน
<laughs>